ทดสอบเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าทางทีมงานเฮาเนาะกาหับใส่หลายมองหลายบอนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นี่ สิไล่สดเพิ่นว่านี่นี่สิไล่เสพสดเนาะอ่าออกทาง อ่า YouTube เนาะ ของ Facebook ทาง BaoMai NaNon หรือว่าทางอาจารย์มือคีย์บอร์ดบ่าวโบเพิ่นเนาะมื้อนี้นี่สร้างสรรค์ความประวัติบนเส้นให้ทางพี่น้องมีหักเพิ่นเพลงอยู่ทางบ้านหรือว่า ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะอ่าถ้าว่าสนอกสนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะเพลงใดม่วนเพลงใดบ่ม่วนก็กดให้เนาะคอมเมนต์มาทางโทรศัพท์เพิ่นเลยเนาะ เอาสิบ่เว้าหยังไรใหญ่ห้างดอกเนาะ เว้าไปหลายมันสิยาวสิเยิดเปิดผู้ใหม่ความเว้าก็แหงหลายเนาะพ่อก็อยากสิแหมๆในจังหน่อยหนึงเลยเด้อพี่น้องเด้อสิมอบหน้าที่ให้ทางนักห้องใหญ่เพิ่น นี่ ทางบ่าวพลศรีสุนทร เนาะมาคำควรเป็นผลงานเสียงเพลง นี่ เพลงแรกแห่งมันก็แล้วกันเนาะ เอาสุดๆไปในทางอาจารย์นักดนตรี
โสดมาหลายปี อยู่อย่างนี้แล้วหนอคนโสด เรื่องแต่งบ่มีกำหนด แต่หาแฟนก็ยังบ่มี เขาเอิ้นลุงเฒ่า เบิดมังมาก็หลายปี คิดหาแผนนั้นบ่มี มีแต่ลุงและผู้เฒ่าเฒ่า เศร้าเมื่อใจลอย เมื่อยมอยสังขารพ่อแม่ มีเฮือนก็เฮือนเฮาแท้เฮือนเฮาแท้คิดแล้วมันเหงา ยามบัดเสินมาสลับหลังกับผู้หักเฮา อยากไปบอกคนเขียนสื่อข่าว อย่าสู่เอาเขา มาแทนอาย นายตัวเองเกิดมาเซ็งบ่เฮงจากเถื่อ คิดมาแล้วเป็นตาเบื่อ เหลือใจอยากห้องห้ำไห้ ผู้สาวโสดกะลายผู้อาสาส่งมาพี่กาย แต่เขาบ่ได้เอาใจใส่ ถามความใด ก็ได้ความนั้น โสดไปหลายปี หลายหน บ่ทำกะยา ได้กะเอาบ่ได้กะยา อยู่มานี่ยังได้หลายวัน พวกหลานลินลอน ผู้เฮาสอนเขาให้สงสารเขาบ่ให้ลุงเนาใส บ้านส่งสการเหมือนโศกบ่สวย นายตัวเองเกิดมาเสงบ่เฮงจากเถื่อคิดมาแล้วเป็นตาเบื่อ เหลือใจอยากห้องห้ามให้ ผู้สาวโสดกะลายผู้อาสาส่งมาปีกาย แต่เขาบ่ได้เอาใจใส่ ถามความใดก็ได้ความนั้น โสดมาหลายปี หลายหนบ่ทำกะยา ได้กะเอาบ่ได้กะยา อยู่มานี่ยังได้หลายวัน พวกหลานลินลอนผู้เฮาสอนเขาให้สงสารเขาบ่ให้ลุงเน่าใส่บ้านส่งสการเมื่อโศกบ่สวย
อาจบมาอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะจากนักห้องประจำทีมงานฝากตอนให้ก็แล้วกันเนาะได้ก็เอาบ่ได้ก็ย่าเพิ่นมา <laughs> ก็แล้วแต่เพิ่นเด้อบาดนี้ทางสายพลศรีสุนทรฝากตอนให้เนาะ